ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยครับ วันนี้เราก็จะมา test action ของกบลุงใหญ่ ทุกรุ่นทุกสีให้ชมกัน จากที่นานาได้ถามกันเข้ามาว่า แต่ละรุ่นแต่ละสี action เป็นยังไง วันนี้ก็จะมาลอง test ให้ดูคร่าวๆ ก็ตัดหน้ามาก่อนเลยเอามา test ก่อน ยังไม่ test เลยตัวไหนไม่ผ่านก็คัดออกเลยฮะ ก็ให้ชมกันก่อนเลยรุ่นนี้เรียกว่ารุ่นช่อนอ้อย ตัวนี้เป็นสีส้มครับผม งานไม้โมกมัน เดี๋ยวลองชม ช่อนอ้อยสีส้ม โอ้น้ำไม่ไหว ชมกันสองทีแล้วกัน ช่อนอ้อยสีส้มครับ ตัวนี้ผ่านแล้วแหละ เดี๋ยวแยกไว้ก่อน ต่อไปก็จะเป็นตัวไหนอะสี สีเขียว ช่อนอ้อยสีเขียวครับ ลองชม action ของมัน ก็ลองชมกันชัดๆนะฮะ ตัวนี้ก็ผ่าน ส่วนมากจะไม่ค่อยมีปัญหาครับ ของกบลุงใหญ่ ส่วนมากลูกค้าซื้อไปก็จะไม่ค่อยมีปัญหา จะมีก็เคลมได้เลยครับ จะไม่ค่อยพลาด ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ เพราะถ้าไม่ดีเราคัดออกเลย สีชมพูแล้วกันต่อไป เราดูให้ทุกตัวดู action มันจะเป็นยังไง รุ่นช่อนอ้อยจะถี่ ถี่มากๆเป็นงานปลาช่อนโดยตรงเลยครับ ตัวนี้ก็ผ่านแล้ว เดี๋ยวลองชม สีอะไรต่อไป สีขาว อ่า ขอใช้เวลาหน่อยครับคลิปนี้ ลองดูแต่ละรุ่นเลยฮะ งานไม้โมกมันเบ็ดสองโอ Action ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม ตัวนี้ก็ผ่าน ตัวนี้รุ่นนี้จะมีสีอะไรอีก เป็นสี สีเหลือง โอเค ดูสีเหลือง
เหยื่อ เหยื่อปลา อ๋อตกหมึก ทำเหยื่อขายใช่ไหม ต้องต้องสาธิต ต้องถ่ายดูว่าตัวไหนเป็นยังไง
ครับผม
ถ้าไม่ดีก็ไม่เอางั้นนะ
สีเหลือง ตัวนี้สีเหลืองครับ สีอะไรต่อ สีดำ นี่ฮะ สีดำ ลองชมทุกสีทุกตัวฮะ สับจะเป็นสไตล์เดียวกันหมดครับผม เป็นสไตล์เดียวของกบลุงใหญ่ ตัวนี้ก็จะเหลือสีสีไม้ original ก็น่าจะครบแล้วทุกสี สีไม้ ลองดูฮะ
บางอันก็ไกลบางอันก็ไกลมากทำเองใช่ไหม
ต่อไปเป็นรุ่นดำทอง เห็นแวบๆดำทองตัวนี้เป็นงานไม้โม่เหมือนกัน แต่เป็นรุ่นดำทองนะฮะ เดี๋ยวลองชม action ดีมากเลยตัวนี้ ดูเหมือนไม่สับเลยฮะ ถี่ยิบเลย รุ่นดำทองครับ ถี่มากๆ ก็ ต่อไปก็จะเป็นรุ่น ห้าจุดห้า เซน นี่ ห้าจุดห้า เซน งานชะโดครับ ท้องเว้า เบ็ดดำ สามโอ โหดมาก ตัวนี้ไปลองชม action action โหดๆ น้ำหนักดีตีไกลลิบ ตัวนี้จะสับดังฮะ ห้าจุดห้าเซน ก็ยังถี่เหมือนเดิม ถี่ดัง เล้า ได้ดีมาก ต่อไปเป็นรุ่น ศักดิ์ศรี โอเค อยู่นี่เลย ศักดิ์ศรีห้าเซน จับคู่กับเบ็ดดำ สามโอ เหมือนเดิม เป็นงานช่อนเขื่อน งานชะโดเขื่อนเนี่ยฮะ ลองชม action ตัวนี้จะมี action มันจะมีสไตล์เลยตัวนี้ฮะ ถ้าใช้แล้วจะรู้ว่า action ตัวนี้จะไม่เหมือนรุ่นอื่นครับ ศักดิ์ศรี ตัวนี้จะมีสไตล์ในตัวมัน ต้องลองลองลองเอง <laughs> ผมบอกไม่ได้ว่ามันเป็นยังไง ต่อไปก็เป็นรุ่น รุ่นใหม่ล่าสุดใช่ไหม สามจุดห้า เซนเนี่ย สามจุดห้า เซนฮะ ลูกอมปลาช่อน ลองดู action ของมัน ตีไกลไม่แพ้รุ่น พี่เห็นปลาขึ้นอยู่เมื่อกี้ พี่เห็นปลาขึ้น โอเค ก็โอ้ ครบละ ขาดรุ่นไหนไหมอ๋อไม้สัก ขาดรุ่นไม้สัก สี่จุดห้า เซนฮะ อีกหนึ่งรุ่น นี่ สีดำ ผู้ดำ ไม้สัก สี่จุดห้า เซน เดี๋ยวลองชม action ของมัน เป็นงานไม้สักครับขนาด สี่จุดห้า เซนทรงสามเหลี่ยม ตัวนี้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะ action ตัวนี้ไม่โอ้ย action ตัวนี้ไม่ผ่าน ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเราคัดออกเลย ตัวนี้ใช้ไม่ได้ action อย่างนี้ถือว่าไม่ผ่านฮะ เดี๋ยวลองดูตัวใหม่ดูที่ที่ผ่านตัวที่ไม่ผ่าน ลองดูตัวใหม่ คือตัวไหนถ้าไม่ผ่านเราก็คัดออกเลย ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องแบบนี้ อ๋อ มันโดน โดนใบไม้ โดนเศษใบอ้อย เนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องแบบนี้ บางทีหน้าตัดมันโดนเศษใบอ้อยมา เรา โอ เค ไม้สัก สี่จุดห้า เซนก็ครบทุกรุ่นแล้ว แต่ละสไตล์จะคล้ายๆกันแต่จะมีความต่างในตัวของมันเอง ต้องลองฮะ บอกไม่ได้จริงๆ ว่ามันต่างกันยังไง ก็ กบลุงใหญ่ทุกรุ่น อันนี้ก็คือที่ผ่านแล้ว มีเมื่อกี้เจอไม่ผ่านอยู่หนึ่งตัว เดี๋ยวก็ต้องเอาไปแก้ไขแล้วก็ปรับปรุง ตัวไหนถ้าไม่ผ่านเป็นแบบนี้เราก็จะคัดออกไปทันที เดี๋ยวพวกนี้ก็จะให้ลุงใหญ่ test วันนี้ขอเอามา test ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันก่อน ก็ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันครับ